สำบายดีอีกคือเก่าหรอค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายดีพาเลาะก็สิพาพี่พาน้องออกมาเลาะทงเลาะทากับมาเจอกับ สิ่งมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่เพิ่นสร้างเอาไว้เนาะจ้านี่ เป็นเรื่องบังเอิญหรือว่าเป็นจั่งใดเนาะจ้านี่ ย่างไปย่างมาย่างมาเบิ่งก้อนขี้ไถบ้านเฮานี่ค่ะนี่ อืมก้อนขี้ไถ เอิ้นบ้านเอิ้นเฮาเอิ้นก็เอิ้นก้อนขี้ไถเนาะจ้าหลังจากที่เพิ่นเก็บเกี่ยวข้าวนาปังแล้วเนาะจ้านี่เพิ่นก็ได้ ทำการเตรียมเป็นเตรียมปลูกนาปีเนาะจ้ะแต่ว่าก็มานั่งมายืนอยู่ใต้ร่มอัน ร่มหยังก็อันร่มไอ้ดอกอันสะแบงเนาะจ้ะนี่ก็เหลือบไปเห็น ไอ้หางนกเนาะจ้ะนี่ก็ถึงแบบว่าลมแฮงแหน่หรือว่าจั่งใดเพิ่นก็ได้เกิดการร่วงโรยลงมาเนาะจ้ะนี่เต็มธงเอ้ยเต็มนี่เลยจ้ะ เนี่ย ใต้ต้นไอ้ดอกสะแบงเฮาเนาะจ้ะนี่ โอ้ยหลายอันคักพี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเพิ่นคือจั่งได้ลงร่วงโรยลงมาแบบที่เนาะจ้ะนั่นสินี่ค่ะต้นเพิ่น โอ้ย อันนี้บ่บ่แม่นการเฮาต่อยเพิ่นเด้อจ้ะนี่เพิ่นโลนเองตามธรรมชาติเพิ่นเนาะจ้ะนี่ เฮาบ่ได้ทำลายเพิ่นแต่อย่างใดเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็ได้ร่วงโรยลงมาเพิ่นลงเองตามธรรมชาติเนาะค่ะ เมื่อคืนนี่ก็เกิดอันลมแฮงแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะเนาะนี่ นี่ก็เป็นกิ่งก้านของเพิ่นเนาะจ้ะต้นดอกสะแบง ดอกสะแบงนะเนาะจ้ะเพราะว่าอัน อยู่บริเวณนี้ก็มีหลายหลายต้นเนาะจ้ะที่เป็นแบบว่านกนกอีหยังบ่แน่ใจเด้อจ้ะนี่ เป็นรังเพิ่น เพราะว่าอัน ยืนถ่ายอัน วิดีโอให้พี่น้องเราเบิ่งเนาะจ้ะแล้วก็เหลียวมาเห็นอ้าวมันตก อันรังนกจั่งใดได้มาโลโลนลงมาจั่งซี้เนาะจ้ะนี่ก็เป็นความโชคดีของเราอีกอย่างหนึ่งเนาะจ้ะหลายหลายอันคักอยู่พี่น้องหลายรังคักคัก พี่ทางพี่ก็มีค่ะพี่ด้านหลังเราก็มีคือกันแต่ว่าแต่แต่ว่าบ่หลายปานใดเนาะจ้ะนี่ นี่ ต้นนี้คือต้นอัน ต้นบักหว้าเด้อจ้ะนี่ อืมต้นบักหว้าก็มีอยู่จ้ะนี่รังหนึ่งเพิ่นโลนลงมาคือกันจ้ะนี่ อันนี้เราบ่ได้เก็บเพิ่นเด้อจ้ะนี่บ่บ่ได้อันต่อยเพิ่นลงมาเด้อจ้ะนี่เพิ่นลงมาเอาเองเพิ่นโลนลงเอาเองเพิ่นแม่จ้ะนี่ เราไม่ได้อ่าทำลายธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะ มันโลนลงมาจ้ะพี่น้องนี่ เบิ่งภาพเอาเองเลยจ้ะนี่เห็นบ่ นี่เป็นรังอัน อันนี้อยู่ใต้ต้นบักหว้าเนาะจ้ะเนาะ สิครับ โอ้โอ้โอ้ลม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 นี่ค่ะ นี่เลยห้อยต่องแต่ง สองสามหางอยู่จ้านี่ จักหน่อยเพิ่นก็โลนลงมาคือกันล่ะค่ะนี่เพราะว่าเพิ่นก็อั่น คล้ายๆว่าเพิ่นเป็นหางร้างเพิ่นบ่หรือจั่งใดนี่จ้ะนี่ งามดีค่ะพี่น้องเป็นเรื่องมหัศจรรย์เนาะจ้ะเนาะว่าเพิ่น อ่าถักทอได้จั่งใดไหมค่ะนี่ เพิ่นถักทอของเพิ่นได้จั่งใดยังว่าโอ้ เป็นคลิปที่แบบว่าอั่น เป็นเรื่องมหัศจรรย์เนาะจ้ะนี่ เป็นเรื่องมหัศจรรย์ของธรรมชาติ เป็นเรื่องมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่เพิ่นอั่น เฮ็ดเพิ่นสร้างรังเพิ่นอยู่ปกป้องลูกเพิ่น ให้เกิดความอบอุ่นขึ้นมาได้เนาะจ้ะเนาะนี่